สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .5 นะครับ วันนี้เราจะเรียนสังคมพุทธศาสนานะครับ เรื่อง พุทธสาวก คือสาวกของพระพุทธเจ้านะครับกับเรื่องชาดก ชาดกเป็นเรื่องอดีตชาติของพระพุทธเจ้า นะครับพุทธสาวกคือสาวกที่เลิศที่สุดเก่งที่สุดมีทั้งหมด80รูป แต่ในป .5 จะมาเรียนแค่รูปเดียว ให้นักเรียนเอาไปเป็นแบบอย่างในการเรียนหนังสือของเรียนนะครับ พุทธสาวกองค์นี้นะครับนักเรียนเปิดดูหน้า20ได้นะครับ หนังสือมีนะครับเปิดดูได้หน้านั้นดูตามไปด้วยนะครับก็คือประวัติของพระโสณโกลิวิสะ เดี๋ยวภาษาบาลีจะสอนการอ่านอีกนะครับโสณโกลิวิสะ นะครับพระองค์นี้เอามาเป็นแบบอย่างให้นักเรียนได้เรียนนะครับประวัติของท่านนะครับเป็นบุตรเศรษฐีเกิดมามีขนที่ฝ่ามือฝ่าเท้าสีทอง จึงเรียกว่าโสนะโสนะแปลว่าทอง นะครับ วันหนึ่ง นะครับพระมหากษัตริย์นิมนต์พระพุทธเจ้ามาฉัน โสนะได้เข้าเป็นลูกเศรษฐีได้เข้าไปนั่งฟังด้วย ฟังธรรมเสร็จเกิดความเลื่อมใส ขอบวช พ่อก็ตัดสินใจไม่ได้แต่ขัดลูกไม่ได้ ก็เลยได้บวช บวชเสร็จ ตั้งใจไว้เลยว่าจะต้อง ฝึกให้ได้ แม้ร่างกายจะ ปวดร้าวเจ็บปวดตายก็จะไม่ยอมจนกว่าจะได้บรรลุพระอรหันต์ บวชเสร็จวันแรกเดินจงกรมเดินไปเดินมาเดินไปเดินมานั่งสมาธิเดินจนเท้าแตก เดินไม่ได้คลานเอา ทำอยู่งั้นแหละ ผ่านไป3 เดือนไม่สำเร็จอะไรเลย ท้อแท้ ปุ๊บขนาดเราทำหนักขนาดนี้ภาคเพียรหนักขนาดนี้ยังไม่สำเร็จเลยสึกดีกว่า แต่อยู่บ้านเราเป็นลูกเศรษฐีสบายกว่าไม่ต้องมาลำบาก พอคิดได้แค่นี้ความคิดนั้นไปโผล่ใน ญาณวิเศษของพระพุทธเจ้าพระองค์ก็มาสอน บอกว่าโสนะฟังนะ การจะทำอะไรนั้นจะต้องทำเหมือนกับทางสายกลาง มัชฌิมาปฏิปทาคือทางสายกลาง พระองค์ก็เปรียบเทียบการปฏิบัติเหมือนกับพิณ เรียนดูในรูปภาพนะครับ จะมีรูปพิณอยู่ สีดำไหมอยู่ข้างข้างซ้ายอ่ะนั่นแหละมีรูปพิณอยู่ เปรียบการทำงานเหมือนพิณสามสาย สายหนึ่ง ตึง ดีเป็นไง ขาด สายที่สอง หย่อน ดังไหม ดังแต่ไม่เพราะ สายที่สามคือไม่ตึงไม่หย่อน เรียกว่าทางสายกลาง พิณก็จะดัง พระโสนะพอได้ฟังในนั้นก็เลิกแล้วมาปฏิบัติทางสายกลางไม่ตึงไม่หย่อนปฏิบัติพอดี สุดท้ายได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ได้รับยกย่องพระพุทธเจ้าว่าเป็นเลิศของภิกษุทุกคนในด้านปารภความเพียร ปารภดูดีนะครับข้างล่าง คุณธรรมที่ทำเป็นแบบอย่างหรือว่าปารภความเพียรก็คือมุ่งมั่นในการทำความเพียร นะครับ คุณธรรมของท่านคือเป็นคนที่ไม่ถือ นะครับ ขยันมุ่งมั่นปฏิบัติเพื่อจะให้สำเร็จ แต่ไม่สำเร็จปฏิบัติผิดทางพระพุทธเจ้ามาแนะนำก็กลับตัวใหม่ ปฏิบัติใหม่ นี่คือคุณธรรมของท่านที่ควรเอาเป็นแบบอย่างให้ไปทำในแบบฝึกหัดนะครับ คือใช้ทางสายกลาง ใครจำได้บ้างเรียนมาแล้ว เศรษฐกิจพอเพียงในหลวงร9ท่านใช้อะไรทางสายกลางพระพุทธเจ้ามาใช้ นี่แหละเอามาใช้ของเราเนี่ยการเรียนก็ใช้ทางสายกลางด้วย ไม่ตึงไม่หย่อนเกินไปอยู่บ้าน นั่งดูนั่งทำเหนื่อยก็พักเสร็จแล้วก็เรียนต่อได้ก็มีคลิปให้ดูนะครับ ไม่ใช่ดูแต่ มือถือเล่นอย่างเดียวนะครับนักเรียนตรงนี้นะครับ อันนี้คือพุทธสาวกนะครับ ส่วนชาดกคือเรื่องเล่านิทานที่จะได้เรียนต่อไปสนุก นะครับ เอามาเป็นแบบอย่างยังไง ตอนนี้เอาแค่พระโสนะก่อนนะครับ คือพุทธสาวกของพระพุทธเจ้า องค์นี้นะครับสวัสดีครับนักเรียนเดี๋ยวก็ทำแบบฝึกหัดต่อไปนะครับ